ดูกันครับ อากาศเย็นๆวันที่ 14 ธันวาคม เวลา 5 โมงเย็น เดี๋ยวจะก่อนอาบน้ำจะตกเบ็ดดูให้พี่น้องดูหน่อย ก่อนอาบน้ำตกเบ็ดให้พี่น้องดูหน่อย จะได้สัก ดูนะพี่น้องนะจะได้ไหม ตกเบ็ดให้พี่น้องดูหน่อย ตอนเย็นๆนี่กินดี ตอนเย็นๆกินดี เอาสักถังนี่ก่อนอาบน้ำ ก่อนอาบน้ำเอาสักถัง ดูเบ็ด โอ้
โอ้ยหลับเลย 4 โมง 5 โมงนี่นะ โอ้ วานนี่ โอ้ วานนี่กระโดดกระเดก เอาน้ำเกี่ยวเอาโยนเข้าไป 4 โมง 5 โมงไงแน่นอน 3 โมงกว่า 4 โมง ผิวแล้วน้ำล้าง น้ำผิวอะไรไง น้ำผิว เบ็ดเข้าไปเร็วๆ ไอ้น้ำ ออกไปกันคือว่าไฟเบอร์มันจมโอ้ย ว่าน้ำบ่ไหลนะน้ำลาม ปล่อยขุดไปก็ปืดไปเลย โอ้ละคืนนี้ หลับก็หัวค่ำเลยวะ หลับก็หัวค่ำเนี่ย
ครับแค่นี้แหละครับ ไม่ค่อยกินเลย